สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประเพณีสารทเดือนสิบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจัดขึ้นที่วัดชัยมงคล อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็ได้มา ถ่ายคลิปเพื่อเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมบรรยากาศนะครับ การทำบุญ บุญสารทเดือนสิบนะครับ บุญสารทเดือนสิบ ก็จะเป็นประเพณีสำคัญนะครับ ที่จัดขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่บรรพบุรุษของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเรานะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ญาติญาตินะครับ ก็จะ กำหนดวันนี้นะครับ ไม่ใช่กำหนดนะครับ ซึ่งมันเป็นประเพณีนะครับ ที่ญาติญาติ จะได้รวมตัวกันเพื่อมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับของเรานะครับ คนเยอะนะครับ วัด วัดชัยมงคลนะครับ ก็เป็นวัดใหญ่นะครับ ของอำเภอกมลาไสยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวครับมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือศาลา ศาลาการประเรียนของวัดชัยมงคลนะครับ ก็จะมี พี่น้องของเรานะครับ ภายในศาลาเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผม ถ่ายรอบๆบริเวณงานก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ขึ้นไปชมบรรยากาศ ภายในศาลาแล้วก็บรรยากาศการทำบุญตักบาตรนะครับ โอเคครับ ตามช่างเบิร์ดมาเลยครับ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศภายใน ภายในศาลาการประเรียนนะครับ
ปฏิปัจจริโต จิตวามุนินโท ตันเต ทัสสะภะวะตุเต ชยมังคลานินันโตปนะ
นะแม่เด้อ
หลุดพ้นพ้นดอกไม้ หากพวกเรายังเลื่อมใส ใน องค์พระสัมมา เพียงเพียงจิตว่าพุทโธ แน่เพียงแค่ พระนิพพาน พุทโธ สัพพโยตายโน ธัมโม พุทธโร โล สังโฆ มา คา อา โส ภา อิเจ ตังรัตนาต ยัง อา ภา เว นะ สัพพะ ทุกขา มุปัน ทวา อันตรายา สันตุ ปัสโส ติ ภา วันตุ โน อิ มินา สกา เล นะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ไม
ยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ อิสระเนนะสห ปัญจ ศีลานิ มายังพัน
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อ่ะ ใส่เลยใส่ ใส่ก็ได้ว่างมาเลยเลยเอา นั่งซะบัดนี้อุทิศทานซะบัดนี้นั่งนั่งก่อนไปอุทิศทานก่อนไปว่างเอา อ่า ห่อเขาน้อยบ่มีบ่มีแต่ห่อเขาใหญ่บ่บัดนี้เอามันสิ หน่อยมันสิหมดเนาะมันใหญ่ๆมันจังบ่หมด พี่น้องฝากมากกว่าหลายเจ้าดอกเอานั่งลงบัดนี้เอา อเดเด้อหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะให้ช่วยขึ้นมานะครับ ให้ช่วยว่ามารายงานอยู่เอาเอื้อยได้ยังมา เอาพี่โตใส่เอื้อยถวายเลย ไปหาหลวงพี่เต้ก็ได้ไปเอาไปเอื้อยไป
เออเออเอา รับ
ของพ่อ พ่อแก่หน้าบ่
เอาเปิดฝาบาตรออก เอาเปิดฝาบาตรออก อิมังกายโยนิโสยะปะมนสิกามิ เนวะตวายาตมันตยาตมันตนายาสังวิภูตนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสะ ยามนายาเย สุภารติยาพมจริยัง นายาเยติปุรานันจะเวสนังนิกามินาวังจะเวสนังนะ เอสามิ ยาตตาจะ
ช่างเบิร์ด ถ่ายรูป
ภวิสติปัจจตาจะพาสุนาโรกาติ
ครับผม
น้ำมายังมาได้
ต้องทำไม่ทำยาอยู่ แก้มาก
ถ่ายวิดีโอใกล้ๆตอน
โอ้ยลูกค้าก็บอกว่าว่าแม่ไม่มีทางไปจ้า เอาบุญ มาเอา บอกว่าใส่สิงโต แก่นั่นให้เรา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ การทำบุญประเพณีนะครับสารทเดือนสิบนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ